อ่าหลังจาก ถั่วลงไปแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ฮะ โอ้รัวเลยฮะชักเข้าชักออกไว้ไม่ใช่นะ ตำฮะตำตำตำถั่ว โอ้โหลีลาการตำสุดยอดเลยฮะ โห รู้สึกว่าข้อมือนี่แข็งมากนะคนนี้เชฟตั้มนี่ข้อมือแข็งมากฮะดูดูทรงการตำครับ อือหือเหมือนกับออกกำลังกายบ่อยฮะมือขวาใหญ่กว่ามือซ้ายนะ อ่ะเราติดตามครับไปนะครับพระเอกจริงๆก็คือปลาร้าหน่งนะปลาร้าหน่ง
ปลากระดีปลากระดี
ปลากระดีนะครับ
Okay.
นี่เชฟตั้มก็ห่อมาจากบ้านนะครับวัตถุดิบเขานี่บ้านๆนะฮะ ทำเองกินเองนักเลงพอนะครับ สำหรับเมนูนี้ โอ้โหใส่เยอะเลยนะ ดูหน้าตาปลาร้าปลาร้าหน่ง หอมเป็นประมาณ สามสี่ กิโลเลยนะเปิดถุงมาเนี่ยอร่อยอย่างเซ่ทุเรศบอกครับผมรอยตามมั้ยไม่หมดหรือเปล่า สวัสดีครับกับรายการ Heremeaพาลุยพาแดกอีกแล้วครับวันนี้ เราจะพามาชมเมนูแบบบ้านๆอีกแล้วนะฮะแต่ทำง่ายๆอร่อยนะเมนูตำถั่วฝักยาวจริงๆนะ รอติดตามครับว่าจะอร่อยมากขนาดไหน ก่อนที่จะไปดูเมนูนี้ไปชมเมนูนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู วัตถุดิบที่จะทำในวันนี้นะครับ ก็นี่เลย เอ่อถั่วฝักยาวแช่น้ำแบบอวบอิ่มแบบนี้เลยนะ เนี่ยสดๆเลย แล้วก็จะมีพริกแห้ง พริกแห้งนะครับ พริกสด มะเขือเทศ มะนาว อ่าแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะฮะเชฟตั้มก็ห่อมาจากบ้านนะฮะ ที่สำคัญเลยฮะ ปูนาซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ บ้านเชฟตั้มเองนะครับ
Okay.
แล้วก็ทีเด็ดเลย พระเอกที่สำคัญมากกว่านะนี่คือปลาร้าหน่งนะฮะปลาร้าหน่งแกะถุงนี่หอมไปเป็นกิโลนะครับ รอติดตามชมครับว่าจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกรรมวิธีการตำถั่วนะฮะ เราจะเชฟตั้มจะใส่พริกแห้งลงไปแบบนี้นะฮะ เราก็ตามด้วยพริกสด อ่า โหน่าจะเผ็ดน่าดูครับ รสนี้ จัดจ้านไปเลยนะ แล้วก็โขลกพริก แบบนี้หืมนะฮะของแท้ต้องกระเด็นเข้าตานะครับไม่งั้นไม่อร่อยกรรมวิธีการ ตำถั่วหรือตำส้มตำเนี่ยให้อร่อยเนี่ย ถ้าใส่พริกแห้งไปด้วยจะได้อรรถรสในการกินมากครับรสชาติจะเผ็ดร้อน แบบหยุดไม่ได้ครับเข้ามาแล้วออกยากนะครับวงการส้มตำครับ อ่าอย่างเงี้ยเชฟตั้มมันจะโขลกแบบนี้
โอ้กระเด็น
อืมอ่ากระเด็นเลยฮะไม่เป็นไรฮะ
เอาใส่ใหม่
พริกยังไม่ตายครับพริกยังไม่ตาย นี่ฮะ
เผ็ดไตไม่เอาเรื่อง
ครับต่อไป เชฟตั้มก็จะมายียี ยีถั่วฮะ อ่ะเด็ดถั่วฮะพูดผิดฮะ เด็ดถั่วแบบนี้นะฮะ จากฝักยาวๆ ครับนี่ฮะ พอเด็ดถั่วพอดีคำก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้อ่าพร้อมที่จะลงครก นะฮะเชฟตั้ม เด็ดแบบนี้นะ อืมดังกรอบกรอบกรอบเลยนะครับ เนี่ยของแท้ต้องเด็ดเอานะไม่ต้องหั่นนะ มันต้องได้ feel แบบบ้านๆนะครับ
Okay.
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะเสร็จแล้ว อ่ะเตรียมลงครกครับผมติดตามชมครับ ครับก็มาพบอีกขั้นตอนนะครับ เชฟตั้มก็จะเอาน้ำตาลปี๊บ มาตำกับ เนี่ย พริกแห้งกับพริกสดที่โขลกไปแล้วครับ ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บแบบนี้นะ
น้ำปี๊บ
ห่อมาจากบ้านเลยนะครับเพราะว่ากลัว
เมืองเมืองเพชรน้ำตาลปี๊บ
รสชาติไม่ถึงกลิ่นนะ
น้ำตาลปี๊บเมืองเพชรครับ
น้ำตาลปี๊บเมืองเพชร หวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งเดือนเก้าอีกนะครับ เชฟตั้มก็จะมาโขลกน้ำตาลปี๊บกับพริก
อืม
ที่โขลกไว้แล้วก่อนหน้านั้นนะฮะ อ่ะ
ใส่ถั่ว
ต่อไปใส่ถั่ว หย่อนถั่วลงไปหลังจากเด็ดไว้ในถาดแล้วนะครับก็จะหย่อนถั่วลงไปแบบนี้ ใส่เป็นครกเลยนะครับ อ่าหลังจาก ถั่วลงไปแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ฮะ โอ้รัวเลยฮะชักเข้าชักออกไว้ไม่ใช่ฮะ ตำฮะตำตำตำถั่ว โอ้โหลีลาการตำสุดยอดเลยฮะ โห รู้สึกว่าข้อมือนี่แข็งมากนะคนนี้เชฟตั้มนี่ข้อมือแข็งมากฮะดูดูทรงการตำครับ อือหือเหมือนกับออกกำลังกายบ่อยฮะมือขวาใหญ่กว่ามือซ้ายนะ อ่ะรอติดตามครับขั้นตอนต่อไปนะครับวิธีการปรุงรส ก็ ใส่ผงนัวขาดไม่ได้
อืม
ใส่หลายแซ่บหลายครับคอนเซปต์เดิม
ได้ ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ฮะดูว่าหน้าตาโอ้โหสีสัน ต่อไปครับ พระเอก อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปูนาซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับอันนี้เอามาจากนาเลยฮะ
อืมใส่น้ำมาก
นาบ้านเชฟตั้มเลยครับ เนี่ยวิธีการ โอ้โหนี่ฮะลงไปแบบนี้ กี่ตัวครับประมาณกี่ตัวครับเชฟตั้ม ใส่ประมาณกี่ตัวหอมห่วยๆเลยนะปูนา
สี่ตัวพอ
สี่ตัวพอนะครับ
เกลือ
อย่างนี้นะเปลืองเชฟตั้มบอกเปลืองฮะดูนะโอ้ยมัน ถ้าเป็นช่วงใกล้ๆหน้าหนาวใกล้หน้าเกี่ยวข้าวเนี่ยปูนาก็จะมี ความมันของมันนะหน้านั้นจะเป็นปูนาจะอร่อยมากนะ
ใส่ไปเลยครับ
Okay.
ครับนี่ฮะดูกันชัดๆไปเลยฮะ เนี่ยจับมาจากนาเลยนะครับ หน้าตาก็ อย่างนี้เลยน่ากินมากต่อไปก็เป็นน้ำปลานะครับน้ำปลา
เดี๋ยวนี้นึงกาว
เหยาะลงไปแบบนี้
เดี๋ยวมันจะเค็ม
อ่าเนี่ยจะเค็มมากฮะต่อไปครับ มะเขือเทศมะเขือเทศมาหั่นแบบลงครกแบบสดๆแบบนี้นะ เฉือนลงไป
มีคด
อืมมะเขือเทศนะครับ หั่นลงไปแบบนี้ โอ้หน้าตาจะเริ่มน่ากินแล้วนะครับ อ่ามะเขือเทศก็หั่นแบบนี้เลยฮะสักสองสามลูกนะครับกำลังดี จะเพิ่มความเปรี้ยวของ เอ่อรสชาติของมะเขือเทศลงไปแบบนี้ นะครับ บีบลงไปแบบนี้ ถ้าอยากให้อร่อยต้องเอาไปทั้งเปลือกลงไปทั้งเปลือกแบบนี้เลยนะครับมะนาว
พูดไปแล้วครับ
ชูดไปเลยฮะเชฟตั้มบอกชูดเลย
Okay.
หนึ่งลูกอืมแบบนี้ครับต่อไปนะครับพระเอกจริงๆก็คือปลาร้าโหน่งนะปลาร้าโหน่ง
ปลากระดีปลากระดี
ปลากระดีนะครับ นี่เชฟตั้มก็ห่อมาจากบ้านนะครับวัตถุดิบเขานี่ บ้านๆนะฮะ ทำเองกินเองนักเลงพอนะครับ สำหรับเมนูนี้ โอ้โหใส่เยอะเลยนะ หนูหน้าตาปลาร้าปลาร้าโหน่ง หอมเป็นประมาณ สามสี่ กิโลนะฮะเปิดถุงมาเนี่ย ขั้นตอนต่อไปครับโขลกครับเมื่อทุกอย่างลงไปในหม้ออ่าลงไปในครกแล้วก็จะมาโขลก ก็กรรมวิธีก็ใกล้จะเสร็จสรรพแล้วนะครับ
Okay.
หน้าตาแบบสุดยอดเลยนะน่าทานมากๆน่าแดกมากๆครับ อย่างนี้เลยอืมเชฟตั้มผู้รังสรรค์เมนูตำถั่วฝักยาวจริงๆนะครับเมนูนี้มาชิมกันครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงครับ
ขาดเปรี้ยวขาดเปรี้ยว
ขาดเปรี้ยวครับขาดเปรี้ยวใส่มะนาวลงไป ลงไปแบบนี้นะครับ นี่แน่ อืมมือสั่นเป็นไรครับเชฟตั้มมือสั่นเป็นไรฮะ
หิวข้าวครับ
อ๋อหิวข้าวครับผม หลังจากหย่อนปลาร้าไปแล้วเพิ่มเติมไปแล้วก็จะมาโขลกอีกรอบหนึ่งนะครับ คลุกคลุกคลุกเคล้าให้เครื่องมันเข้ากัน หลังจากโขลกเสร็จแล้วก็หน้าตาอย่างนี้เลยฮะลงถ้วยฮะลงชามไปเลย ยอดเลยฮะอย่างนี้เลยนะสีสัน รอติดตามครับ ตำถั่วฝักยาวจริงๆ ครับก็เสร็จแล้วครับตำถั่วฝักยาวจริงเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะครับว่าอร่อยขนาดไหน
เนี่ย
นี่ฮะ คำใหญ่โอ๊ะเลยฮะ คำเล็กๆไม่ใหญ่ๆเราต้องแดกครับ อืม อร่อยอย่างเซ่ทุเรศบอกครับผมไปตามครับกินหมดหรือเปล่า ครับตอนนี้เราก็มาชมบรรยากาศ หลังจาก ตำถั่วฝักยาวจริงๆเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะมีแคบหมูนะครับ มีปลาเผาอย่างนี้เลยฮะ นี่ฮะ
อืมปลาร้าหมูว่ะ อืม อืมนมไหม
เสียกิจบอกใช้มือแล้วฮะได้อารมณ์ใช้มือ
ได้ได้
เป็นไงครับเสียกิจเป็นไงครับ
ช้อนหมด
อือ
อร่อยอร่อย
โอเค เนี่ยฮะปลา ย่างสองตัวนะฮะแล้วก็มี
อืม
เอ่อกุนเชียงนะกุนเชียง เนี่ยฮะภาพบรรยากาศ อาหารเที่ยงนะครับ
ร้านไม่กินข้าว
ดูกันครับ วิธีการกินแบบ อาหารพื้นบ้านนะฮะ ถือว่าเป็นเมนูธรรมดานะครับแต่ บอกเรื่องราวอะไรหลายอย่างฮะว่า มันกิน อาหารเที่ยงกับ ตำถั่วแบบนี้นี่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆฮะได้ฟิลมากๆเนี่ย ไปกินแบบนี้ อืม
ไม่ปลาร้าหนุ่มปลาร้าเหม็นมันยังไม่เค็ม ต้องความเค็ม
รอติดตามครับว่าจะหมดหรือเปล่า ปลาร้าโหน่งมากๆครับต้องบอก อ่าครับเดี๋ยวผมจะมาลอง ชิมให้ดูอีกรอบนะฮะ อย่างนี้เลย อืมต้องบอกว่าเผ็ดมากครับเมื่อกี้ลองไปแล้ว จัดจ้านมากครับดูครับ อืม ใส่ถ้วยแบบนี้เลยนะครับบ้านๆเนี้ยกินง่ายๆครับอยู่ง่ายกินง่ายนะครับ เนี่ยฮะ โอ้ แดกครับ อืม นะฮะปลาเผา ตำถั่วแกงกับปลาเผาฮะเครื่องเคียง แบบนี้เลยฮะโอ้โห ให้ดูกันใกล้ๆนะ นะฮะ โอ้โหเราแบให้ดูฮะเนี่ย ปลา ปลานิลย่างฮะปลานิลเผา นะฮะกินแบบนี้เลย อืม เข้ากันมากๆนะ
มันฉีกพี่มันต้องใช้มือ
ตำถั่ว อืม
ต้องไม่ใช้ไง
อืม
เมื่อกี้ปลา
นี่ครับ โอ้ ต้องบอกว่าครับวงการนี้ เข้าแล้วออกยากมากครับวงการอาหารอีสานส้มตำพื้นบ้านเราเนี่ยอ่ะแดกครับ อืม เป็นไงครับนนนี่ บอก
แจ๋วเลยพี่
บอกท่านผู้ชมหน่อยฮะว่า รสชาติเป็นไง
แจ๋วเลยครับ
แจ๋วฮะน้องนนนี่บอกแจ๋วเลยนะครับ นี่ฮะ ต่อต่อก็จะกินแบบนี้เลยฮะ บ้านๆเลย
เรียบร้อย
อ่ะ เป็นไงครับเป็นไงครับสตอ อ่า very good โอเค ก็ให้ชมบรรยากาศไปก่อนนะฮะ นี่ฮะ เป็นไงครับเชฟตั้ม
อืม
ตั้มยกนิ้วให้อย่างเดียวเลยนะ <laughs> ครับพี่แหม่ก็จะ กินให้ดูนะเป็นไงครับเป็นไงครับพี่แหม่ครับ พี่แหม่เคี้ยวกันเป็นไงพี่พี่แหม่ยกนิ้วให้อีกแล้วนะ โอเคนะครับ อ่ะ
ยอม
นี่ฮะ โอ้อย่างนี้เลยฮะ อาโมโออย่างนี้เลยฮะ ติดปลาร้ามาด้วยติดปูมาด้วยฮะ ปูนาจากซัมสูงขอนแก่นนะครับ
Wow!
มันบ้านแบบนี้เลย ครับตอนนี้ก็ เกลี้ยงตับเลยนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ไกลเลยฮะ ไกลไกลหมด
ใกล้หมด
หนูฮะ วัตถุดิบเขาดีอาหารอร่อย นะฮะหน้าตาหลังจาก รวมวงกันแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยฮะเกลี้ยงเลยฮะ อร่อยครับผม อร่อยมากๆสุดยอดเลยสุดตีน สุดติ่งกระดิ่งแมว